ซ้ำแล้วซ้ำอีก Immer wieder. Immer wieder. ทุกๆวันมีสองคำนะคะ Jeden Tag, täglich. Jeden Tag, täglich. ใช้คำไหนก็ได้นะคะ เหมือนกันนะ ทุกๆเดือนล่ะคะ Monatlich. Monatlich. เรียบร้อย Ordentlich. Ordentlich. อุ่นๆ Lauwarm. Lauwarm. อดทน Geduldig. Geduldig. มีมารยาทมาก Sehr höflich. Sehr höflich. Sehr แปลว่ามากนะคะ höflich แปลว่ามารยาท หรือว่าน่ารักนิสัยดีก็ได้นะคะ ตรงเวลา Pünktlich. Pünktlich. บ่อยๆ บ่อยมาก Sehr oft. Sehr oft. บางครั้งบางคราว Manchmal. Manchmal. ไกลๆนู่นน่ะ Von weit her. Von weit her. เกือบจะ Fast fast ก่อนอื่น Zunächst zunächst หลังจากนั้น Danach danach หลังจากนั้นอีกหนึ่งตัวค่ะ Dann dann มี n สองตัวข้างหลังต้องออกเสียงเร็วนะคะ ไปข้างหน้าเลย Nach vorn nach vorn ถอยหลังถอยหลังจ้า Rückwärts rückwärts ข้างหน้าค่ะ ไปข้างหน้า Vorwärts vorwärts เพราะฉันใช่ไหม Wegen mir wegen mir ลงเสียงต่ำนะคะ เพราะว่ามันเป็นคำถาม เพราะฉันเหรอที่เธอไม่มา เพราะเธอ Wegen dir wegen dir เห็นไหมคะ เสียงไม่ต่ำนะคะ เพราะว่าไม่ใช่คำถามค่ะ ก็เพราะเธอนั่นแหละ ช่วงพัก In der Pause in der Pause ไปให้ไกลที่สุด ให้ไกลที่สุดเลยนะ So weit wie möglich so weit wie möglich แต่ว่า Aber trotzdem aber trotzdem ส่วนหนึ่งนะ Zum Teil zum Teil ข้างหลังฉัน Hinter mir hinter mir น่ารักมาก เป็นคนที่น่ารักมาก Sehr liebevoll sehr liebevoll Sehr แปลว่ามากนะคะ Liebe ความรักรักเนาะ voll ก็คือเต็มนะคะ บ่อยๆ อีกคำหนึ่งค่ะ Häufig häufig เหลือแค่ Fast nur noch fast nur noch ครึ่งวัน Halbtags halbtags ตลอดแหละ Tagelang Tagelang วันหนึ่ง Eines Tages eines Tages เมื่อก่อน Damals damals โดยบังเอิญน่ะ Zufällig zufällig ปกติแล้ว Normalerweise normalerweise กลับบ้าน Nach Hause nach Hause อยู่บ้าน Zu Hause zu Hause ไปในตัวเมืองจ้า In die Stadt gehen. In die Stadt gehen. จะใช้กับ gehen นะคะ in die ใช้กับ gehen เนาะเวลาจำ เธออยู่ไหน อยู่ในตัวเมืองจ้า อยู่ที่ตัวเมืองเลย In der Stadt. In der Stadt. เห็นไหมคะ จะใช้กับ sein นะคะ ส่วนตัวที่เป็น gehen เนี่ยจะใช้ in die แต่ถ้าเป็น ich bin in der นะคะ เพราะฉะนั้น sein จะต้องผันกับประธาน ich bin du bist er ist sie ist เนาะ เข้าคอร์สภาษาเยอรมัน Deutschkurs besuchen. Deutschkurs besuchen. เรียนภาษาเยอรมัน Deutsch lernen. Deutsch lernen. ไปร้านอาหาร Ins Restaurant gehen. Ins Restaurant gehen. เขียนอีกแบบหนึ่งอ่านอีกแบบหนึ่งนะคะคำว่าร้านอาหารนั่นก็คือ Restaurant นั่นเอง อยู่ในร้านอาหารจ้า Im Restaurant sein. Im Restaurant sein. Sein จะต้องแปลงร่างนะคะ นั่นก็คือผันกับ ich du er sie es sein ก็คือ ich bin du bist er ist sie ist นั่นเองเนาะ นั่งรถไฟไป Mit dem Zug fahren. Mit dem Zug fahren. นั่งรถบัสไป Mit dem Bus fahren. Mit dem Bus fahren. ไปสถานีรถไฟ Zum Bahnhof gehen. Zum Bahnhof gehen.
ขับรถยนต์ Auto fahren Auto fahren ไปหาเพื่อนหญิง Zur Freundin gehen. Zur Freundin gehen. ไปเยี่ยมเพื่อนหญิง Meine Freundin besuchen. Meine Freundin besuchen. หางานทำ Eine Arbeit suchen. Eine Arbeit suchen. ถามอะไรสักอย่าง Etwas fragen. Etwas fragen. โอเคค่ะ เราก็ได้รู้กันไปแล้วเนาะทั้ง ห้าสิบ ประโยคนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ลาไปก่อน Tschüss.